The HTMS Chakri n a r u b e t stand as a powerful symbol of Thailand's naval ambition and r e g i o n a l presence as the country's only aircraft carrier and the flagship of the Royal Thai Navy, this vessel has drawn attention not only for its operational capacity but also for its strategic value and symbolic importance. Commissioned in 1997, the Chakri n a r u b e t marked a new era for Southeast Asian naval forces, becoming the first aircraft carrier in the region. บิลบายเดอะสเปนิชคอมพานีบาซานนาวพาร์คออฟนาวเวนเทียอิดวอชดีไซน์เบสบนเดอะสเปนิชแอร์คราฟต์แคริเออร์ปรินซิปเดอร์เอสตูเรียแชร์ริงเอนซิมิลาร์สตรัคเจอร์บัดสเกลดาวสำหรับไทยแลนด์สเปซิฟิกนีดวิดเอฟฟูโลดิสเพลเมนต์ออฟแอพพลิเคชันลี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้าตันแอนด์แอนด์โอเวอรัลล์เล็งออฟหนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหกเมตรเชคคลินารูเบต์อีสเรลทีฟลี่โมเดสม์อินไซด์คัมเพลทูซูเปอร์แคริเออร์ มันเป็นข้ามบาร์เบิลเพียงพอสำหรับพลังงานพิเศษ,มาริทามปาโธ,และปฏิบัติการบรรเทาภัยพิบัติ.เดือดชิปฟีเจอร์เอที่จำใจเด็กสำหรับการเปิดตัว STOVL เครื่องบินและมันถูกตั้งใจเดิมที่จะขนส่งเครื่องบินเสริมของ AV-8S มาร์ตาโดเฮอร์ริจัมเจ็ด,ซึ่งเราได้รับมาจากสเปน.เครื่องบินเหล่านี้มีเพื่อให้การปกคลุม,การสื่อสาร,และความสามารถในการโจมตี.อย่างไรก็ตาม,เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์การแก่ แบ็กออฟสเปร์พาร์ตแอนด์บัจเจ็ตคอนสตรีนเดอร์เฮริเอร์เวิร์ได้เป็นชั่วคราวจากบริการที่มีการเดินทางโดยไม่มีส่วนประกอบของปีกที่ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดเหล่านี้จะไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปอย่างเช่นคสตีเอสเอชหกสิบซีฮอคและเอสเจ็ดศูนย์บีแอสเวลเอสยูโรโคปเตอร์เอเอสสามหกห้าเดว์ฟินปีกหมุนนี้สนับสนุนความหลากหลายของภารกิจรวมถึงการต่อต้านเรือดำน้ำ เซิร operation. ์ฟแอนด์เรสคิวทรานสポートแอนด์มาริทามเซิร์ฟฟี่ยานเดอะชิปไฟเด็กแคนแอคคอมโมเดตอัพทูซิทเฮลิคอปเตอร์ซิมันตาเนียลีแอนด์เดอะฮังการ์เด็กโกลไวท์อัมพลสเปซพอร์สตอเรจแอนด์เมนเทนแนนต์โอเปอเรชันเดอะโอเปอเรชันอล์ฟเล็กซิบิลิตี้ออฟเดอะเวสเซิลอีเวนในเดอะแอฟเซนต์ออฟฟิกวิงแอร์คราฟต์เอนชูอิดออนกรอิงยูทิลิตี้วิดในเดอะรอยัลไทยนาวี The propulsion system of Chakrinarubet consists of two General Electric LM-2500 gas turbine producing a combined 44,250 shaft horsepower, driving two shafts for a top speed of around 25 knots. The ship also features auxiliary diesel g e n e r a t o r for electrical power. Her range is approximately 10,000 nautical miles at 12 knots, allowing extended mission and international cooperation d r i l l The crew complement includes 455 sailors. 62 o อ f ฟ c ิ r a อร์ n air wing of around 146 p ersonnel เป็น fully deployed i s s number maker s h e one of the largest active naval deployment in Southeast Asia In terms of electronic and sensor HPMs t ัเค r i n Arubet i e equipped with modern combat system s i t e t to itro key system include a h s SPS 52C 3BR a i e a r r h Radar, A Kelvin h t surface e a r r h r a d a r and an d ร t l a s Electronic D S Q S 2 1 4 h a u ่ m ซ o เฮล์ม์ The Carrier also has E S M and e l e c t r o n i c c o u n t e r m e a s u r e อร a คุณ i a l t h o u g h n o to t the level of more advanced Western Navy for command and control. c h i u t i l i z e A Combat Information Center that integrates radar data, sonar input, and tactical communication channels, u p p o r t i n g both independent and coordinated fleet o p e r a t i o n Armament wise, s h i k r i Narubet is l i g h l y armed. คอมสิสเตมบิทเธอโรเอฟแอนด์แอร์คราฟต์แคเรียร์รัตเทอร์แดนเอฟรอนไลว์วอร์กิฟชีอีสเออฟิเต็ดวิธีมาตราซาราวลอนเชอร์ฟอร์มิตร้าช็อตเรนเซอร์เฟสทูแอร์มิสซิเลสพร้อมวิ่งเบสิกเซลล์ดีเฟนต์แอกเอนส์แอเรียลทรีดอะดิชั่นัลลีเดย์อาร์สมอลคาลิเบอร์กันฟอร์คลอสอินโปรเทชันแอนด์โพเทเชียลแอนตี้บิราซีโรอิงคอมแบตโอเปอเรชันเดอะชิปบูตวิลลี่เฮฟวี่ออนเอสคอร์ดซัชแอสฟิกเกตแอนด์คอเวสฟรอมเดอะรอยัลไทนาวีทูพร้อม Surface ship, and missile tweet. Since its commissioning, STMS Chakrina Rubet has participated in a wide array of missions. Though her original purpose centered on force projection and naval deterrence, real world conditions have often positioned the vessel as a platform for disaster response and humanitarian assistance. The ship was notably deployed to deliver aid and support during major natural disasters in the region, including floods and tsunamis. อินโอนบอร์ดเมดิคอลฟァซิลิตี้เฮลิคอปเตอร์คาปาซิตี้แอดโลจิสติกสโตล์แม็กอิดไอดีลฟอร์ซัชโอเปอเรชันเอเนนแฮซซิ่งอิดวาลูบีออนทรานดิชแนลมิลิเทอเรียโรอินเทอร์มออฟสตรัตติจิมพอตันเชครีนารูเบตออฟเฟอร์เอซิมพลิแกนบูสตูไทยแลนด์สมารทิมโพสเจอร์ ซีชั่ t เทพในเ e g i o n มา Market บายมา i ิทามดิสพิ l and growing naval competition Particularly in the south china sea the presence of aircraft carrier underscore thailand's intention to remain a relevant and capable player even without combat aircraft on board the symbolic and logistical power of the vessels send a clear signal of sovereign capability and regional ambition the ship has also participated in joint naval exercise with only such as the united states China and ASEAN Partner, promoting defense like diplomacy and interoperability. Critics, however, have r a i s e q u e s t i o n about the practicality and cost-effectiveness of maintaining an aircraft carrier without a proper fixed-wing component. Some have l a b e l e d it a prestige project or even a white elephant, citing limited use in combat scenarios and low operational frequency. The Av-8S carrier, clouded by the early 2000s. เนเวอร์ซอฟต์คอมแบตเด PLOY เมนต์แอนด์เดอะชิปสเปนซิมมิชเชนทีเรียสด็อกเด็ดดิวทูเมนเทนแนนต์ออฟบัจเตอรี่ไซคล์เนเวอร์เลสเดฟเลนเดอร์อาจได้เดอะเบเนฟิตออฟแฮฟวิ่งซัชเอแพลตฟอร์มโกวิออนซอฟต์คอมแบตพลังเวอร์แอคเอย์คอมมานด์แอนด์คอนโทรลฮับเฮลิคอปเตอร์เบดแอนด์ดิส ASTER รีลิฟต์เซ็นเตอร์ชักลีนารูเบตเซิร์ฟมัลติเพิร์ล strategically ดัดอาเลสปลาโมรูสบัดไฮรี่ฟังชั่นนอล The name Chakri n a r u b e t is self-translate r really o l l i to Sovereign of the Chakri Dynasty," reflecting Thailand's monarchy and n a t i o n a l pride. The ship carries royal symbolism and often p l a y a role in n a t i o n a l ceremony and celebration, further cementing its role as m o r e t h a n just a warship. Her Port of call at Satthai ah n a w a l b a d is a frequent destination for foreign military observer and dignitary, emphasizing its role in d e f e n diplomacy. Over the year. เดอะรอยัลไทนาวีแฮร์สเม็ดเอฟฟอร์ทูเมนเทนและอัพเกรดเดอะชิปสิสต์เเตม์เเอนทร์ชอริงอิสเเรมเเอร์ไวเอเบิลแอสเซทดิเวนแอสมิลิทารีเทคโนโลยีเอโฟก์แผนแฮร์ออคชันเเดลลี่เซิร์เฟซทูแอกควายนิวแอร์คราฟต์ออริโทฟิทเดอะแคเรียฟอร์โดลหรือวีทีโอเอลแอร์คราฟต์บัดบัดเจตตอรี่เวยลิตี้แอนด์ชิฟติงดีเฟนด์ไพรอริตีแฮร์โซฟาร์ฟิวเเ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 เ เครื่อ n รูเบตเรเมนเอย u นิคคาบิลิ t ี้ i t ดใน t h ยแลนด์อิ n เวนทอรี่อัน t ั่ง t ั่ e โดยมอส t อฟต์อ o ริจินอลเนบอ s เธ r ปร e กฏต s วเ t as a floating symbol of Thailand's s t r aspiration naval competence และ readiness to serve both national and humanitarian interests international l y the carrier is often cited in analysis of middle power naval strategy the idea of maintaining a scale down aircraft carrier primarily for soft power projection Defend i p l ีเ c a n อ r ม g i แ a นด์ออริจินอ a พร i n ซ t ต a อิส t เกร o ิ่ n แทคชั่นอามังในวีดัตแอนด์นอตอัปฟอร์ซ t เปอร์การ์เรีย s t r a t e g i c r e a c h Thailand by fielding HTMS ชักครีนารูเ serve as a case study for such approaches balancing ambition with economic constraint the w e s l s journey over the decade has not been without controversy but it existence alone has elevated Thailand's standing in maritime affairs in training and education The ship also function as a valuable platform for Thai n c า a l Cadet าเดตแ f น i ์ออฟ s i เซ t i n g ิมูเลตติ้งม o per ation s coordinating with surface and air units and maintaining complex system on and integrated naval vessel are skill based o n in real world condition Chakri n a ูเบ b e t t เดบล์แ a ส a s a floating a c a d e m y r o r f u t u r e n a v a l leader, with c o n t i n u e d investment in maintenance helicopter support and electronic system The ship could remain in active service for decades. p r o v i d e Thailand a v o i d overextending its d e f e n s e spending. In the final analysis, HTMS Chakri n a r u b e t is far more than the sum of its technical s p e c i f i c a t i o n Why it may no longer fulfil l the role of a full combat-ready aircraft carrier due to the lack of operational f i x e d w i n g assets. It v a l u e to Thailand lie in its versatility, d i t l o m a t i c u t i l i t y and r e g i o n a l s i g n a l i n g In a n age of hybrid t r e a t s Non-traditional mission and m u l t i p o l a r naval competition, having a large mobile sea-based platform can provide a strategic edge that t r a n s c e n d firepower alone. Chakri n a r u b e t stands as a maritime centerpiece of the Royal Thai Navy and a proud emblem of nation a l strength, tradition and readiness for both defense and humanitarian engagement. Subscribe to HTMS Chakri n a r u b e t Thailand only aircraft carrier and flagship review for more content like this.